สวัสดีครับทุกคนมื้อนี้ดาบวิทย์หาอยู่หากินนะครับได้แมงกีซ้อนนะครับมา เอาสิมาเฮ็ดเมนูหยังกินดีนะครับเมนูอะไรดีนะ สำหรับจีซ้อนผมก็ว่าขัวนะครับเนาะ ช่วงนี้เขาก็จะไข่ๆดีแน่นะครับมาเบิ่งครับแต่ละตัวนะครับโอ้ยเบิ่งดูครับ ก็น่าจะไข่นะครับที่จังซี่นะครับไข่เต็มท้องนะครับเบิ่งครับท้องขาวๆนะครับ ท้องเหลืองๆนี่ครับท้องเหลืองๆจังซี่นะครับ เขาก็จะมีไข่นะครับไข่เต็มท้องนะครับตัวสดๆนะครับวันนี้ ได้มาแบบตัวสดๆนะครับนี่ ยังไต่กันอยู่นะครับเห็นบ่นะครับ ตัวจังซี่นะครับ มันก็สิไข่เต็มท้องนะครับนี่แบบนี้เห็นบ่ครับเขาจะมีไข่ ช่วงนี้จะแซ่บนะครับแมงกีซ้อนแซ่บมันไข่นะครับ พี่น้องวันนี้มานะครับขัวแมงซ้อนนะครับ พอดีนี่ครับกำลังตั้งหม้อกำลังตั้งหม้อกระทะขัวอยู่นะครับกำลังเริ่มขัวกันแล้วนะครับตอนนี้ขัวแมงกีซ้อนนะครับพี่น้อง มาเบิ่งครับดาบิดดับหาอยู่หากินนะครับพามาขัวแมงกีซ้อนนะครับเบิ่งครับพี่น้องตาแซ่บบ่ แมงกีซ้อนตัวอ้วนๆไข่ๆเลยนะครับ เบิ่งครับ นี่แต่ตัวไข่ๆนะครับเบิ่งดูครับตัวแม่ไข่เต็มท้องอายะเลยนะครับ กำลังขัวอยู่นี่นะครับตั้งไฟขัวอยู่เตาแก๊สนะครับขัวจากแก๊สนะ น่าจะแซ่บๆนะครับ มื้อนี้นะครับ กำลังขัวอยู่นี่นะครับ แมงจีซอนเบิ่งดูครับพี่น้อง แต่ตัวไข่ๆครับตัวแม่ก็ไข่ดีแต่นายมันก็ไข่เต็มท้องอายะอยู่นะครับแต่ละตัวนะครับไข่เป่งๆเลยนะครับ ก็ คิดยากนะครับก็เลยไปหามานะครับซื้อมานะครับ มาขัวนะครับ ขัวตัวสดๆนะครับนี่บ่แม่น ตัวที่มันตายแล้วนะครับเป็นตัวสดๆเลยนะครับขัวจากไต่เพิ่นไต่ได้นะครับเพิ่นเอามาให้นะครับ ใหญ่เพิ่นเอามาให้นะครับเพิ่นไต่ไฟนะครับเป็นแมงจีซ้อนธรรมชาตินะครับไต่เอานะครับ ตอนนี้ก็ขัวแบบสดๆเลยนะครับ เบิ่งดูครับผมก็ใส่ปรุงลงไปแล้วเกลือแป้งนัวนะครับแล้วก็ใส่ตะไคร้นะครับ ก็น่าสิแซ่บๆนะครับคิดอยากนะครับมีแต่ตัวไข่ๆน่าจะแซ่บอยู่นะครับแซ่บแน่นอนนะครับแบบนี้นะครับ แต่ละตัวนี่โอ้ยไข่ปีกๆเลย เบิ่งนะครับ ไข่เต็มท้องนะครับคือจังซี่เบิ่งดูครับ เอาซิเบิ่ง ไข่เต็มท้องครับพี่น้อง มัน ฟังเสียงยำแล้วครับยำไข่ดังแจ๊ดแจ๊ดแจ๊ดเนี่ย อืม ชิมอีกครับ อืม มันดีขนาดเลยครับ เอาคั่วไปเรื่อยครับจนกว่าน้ำเขาจะแห้งแล้วครับ เห็นไหมครับตอนนี้ยังมีน้ำอยู่เห็นไหมครับ คั่วไปเรื่อยๆครับ ให้น้ำเขาบกเบิดพู้นแล้วครับเนาะ โอ้แซ่บแซ่บแซ่บมันสดนะครับ มันสดๆเลยนะครับมันก็แซ่บนะครับ มันรู้ครับ มีแต่ตัวไข่ๆอืม คือจังสีนะครับ ไข่เต็มท้องนะครับนี่ แซ่บมากแซ่บมาก ไข่เต็มท้องครับเอาชิม อืมอืม แซ่บมากครับแซ่บมาก จัดไป ผู้ขัวกับทั้งขัวทั้งกินครับ ไข่เต็มท้องครับพี่น้อง